มาฮอด โอเคนี่ก็ปั่นมาฮอดนะเนาะ ของอำเภอน่าน่าจะเป็นอำเภอสีดาของจังหวัดโคราชอยู่มั้ง ไปอีกหน่อยเดียวก็จะถึงอำเภอพลละ ตอนนี้ตอนเช้าเลยซีนเข่าแล้วมันหิวเข่า หมดแรงก่อน เดี๋ยว นี่
เอาละพอดีเห็นผักข้างๆนี่นะ ผักบุ้งข้างๆพี่น้องเอ้ยก็เลยอ่าเก็บผักบุ้งก่อน เพื่อที่จะมากินกับไอ้น้ำพริกหนุ่มคอยนั่นเองเนาะ เก็บผักก็เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> บ่แน่ใจว่าเพิ่นฉีดยาฆ่าแมลงบ่เนาะ ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วยังพออาจจะเป็นเหี่ยว เหี่ยวสุนัข <laughs> เหี่ยวคนก็บ่กินไป กินไปเลย มันข้างๆทางเนาะ นี่มันตอนเช้าพี่น้องหิวข้าวก็ต้องอย่างที่ว่าหิวข้าวก็ต้องกินข้าวพักผ่อนไปก่อนพอดีไปซื้อ อันนั้นเพิ่นน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็มี ส้มหมูหรือหยังจักอย่างนี่เนาะ ซื้อในอำเภอคำสีดานั่นล่ะมั้ง พักผ่อนกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไหวเมื่อย <laughs> กินข้าวแล้วก็สิได้ปั่นต่อเลยเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เอาละขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะ
น้อยอย่าง รสชาติข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่ฉ่ำมากนะ นอกจากตอนเช้า กินอย่างนี้เนาะกับอากาศตอนเช้า แต่ก็สอง